สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่เราจะมาถักชิ้นงานกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้น1ลายนะคะ ที่เราสามารถนำไปเย็บ ต่อประกอบเป็นไม่ว่าจะเป็นปลอกหมอน หมอนอิง เป็นผ้าคลุมเตียง ผ้าห่ม นะคะ หรือจะเป็นกระเป๋า หรือจะนำไปตกแต่งเป็น ที่แขวนผนังหรืออะไรก็ตามนะคะ เราสามารถจะนำไปตกแต่งได้นะคะ ยังไงก่อนที่จะไปรับชมวิธีการทำก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักชิ้นงานชิ้นนี้กันเลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าชิ้นงานชิ้นนี้ตั้งแต่แถวที่ 1 นี้นะคะ 2 3 4 5 6 จะมีวิธีการถักแบบเดียวกันหมดนะคะ แต่ว่าเราจะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมโดยการที่เราจะเพิ่มตรงมุมของแถวนะคะ เป็น2ครั้งด้วยกันแบบนี้ ส่วนลายอื่นๆ แถวอื่นๆ ช่องอื่นๆ ก็จะถักแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่จะถัก3ครั้งต่อ1ช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้เราจะใช้ไหม2เส้นนะคะ ควบใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 6 นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้ชิ้นงานที่อ่อนกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เราต้องการทำให้มันหนา เราก็จะใช้2เส้น แต่ที่จะทำให้มันอ่อนกว่านี้บางกว่านี้ก็ใช้ไหมเส้นเดียวนะคะ คล้องไหมเป็นวงกลมเสร็จ แล้วก็ถักโซ่3ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งนี้เราจะนับเป็นครั้งที่1นะคะ อันนี้ครั้งที่2แล้วก็ทำพันควักแบบนี้นะคะ ครั้งที่3แล้วก็ได้อันนี้1ครั้งแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่3ครั้งด้วยกันนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พัน ควักขึ้นมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด4ครั้งนะคะ ตรงนี้เรียกเป็นครั้ง ทำทั้งหมด4ครั้ง ทำตรงนี้เสร็จก็ถักโซ่3ครั้ง ค่ะ อันนี้แถวที่1นะคะ เราก็ จบแถวตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปถักแถวที่2เราก็จะต้อง ถักตรงริม มาตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้น เพื่อที่เราจะถักในช่องนี้นะคะ ตรงนี้เราสามารถดึง ให้แน่นได้นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมาถักแถวที่2แถวสีเหลืองตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเป็น1ครั้งแล้วกันนะคะ อันนี้เราจะถักช่องละ2ครั้งนะคะ4ครั้งด้วยกัน ก็คือนี่1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง ช่องหนึ่งถัก2ครั้งนะคะ นี่เราสามารถตัดไหมทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ถักเหมือนเดิม นี่นะคะ แล้วก็ถักโซ่3ครั้งด้วยกันนะคะ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ถักโซ่1ครั้งนะคะ แล้วก็ทำในช่องถัดไปนะคะ ทำแบบเดิมเหมือนที่เราทำตรงนี้เลยนะคะ ทำให้ครบทั้ง4ช่องด้วยกันนะคะ นี่นะคะ พอเรามาถึงหลักสุดท้ายเราก็จบแถวตรงโซ่ ตรงนี้นะคะ เหมือนเดิม ก่อนที่เราจะถักในช่องถัดไปหลักถัดไปตรงนี้นะคะ เราก็อย่าลืม เก็บ ถักไปอีก2ครั้งนะคะ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นถักในช่องถัดไป ตรงนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นช่องนี้เราถัก2ครั้ง เราก็จะถักขึ้นไปในช่องถัดไปก็คือ2ครั้งนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็น2ครั้งขึ้นไปแบบนี้ ส่วนตรงแถวเดี่ยวๆตรงนี้ก็จะถักเป็น1ครั้งนะคะ เริ่มจากแถวนี้ก็จะเป็น2ครั้ง ตรงนี้เป็น1ครั้งอย่างเงี้ยนะคะ ตรงมุมเนี่ยเราจะเป็น2ครั้งนะคะ จะสังเกตเห็นได้ อย่างนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาสีส้มมาถัก แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถักโซ่3ครั้งนะคะ ให้ถ้าเป็นตรงมุมนี้เราจะถัก3ครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นส่วนตรง ในแถวเราจะถักแค่ครั้งเดียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่1ครั้งนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นส่วนของกลางแถว นะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่อีก1ครั้งนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนของมุมแล้ว เราก็ทำ แบบมุมแรกที่เราทำมานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ถักโซ่1ครั้ง แล้วก็ถักลงในช่องถัดไป ตรงนี้ก็จะได้เห็นเป็นส่วนของมุมตรงนี้แล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้แบบนี้นะคะ เราก็ถักขึ้นไปเลยค่ะ ถักขึ้นไปอีก 4แถวนะคะ 4แถว แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำแถวนี้กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถัก ทั้ง6แถวนี้จบแล้วนะคะ แล้วก็ได้ลายออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นแถวที่7นะคะ ก็คือแถวโอรส สีโอรสตรงนี้นะคะ แล้วก็ ถักแบบนี้นะคะ ส่วนตรงโค้งนะคะ ส่วนโค้งตรงนี้เราจะถัก2ครั้งนะคะ เราก็ ลงตรงโค้งตรงนี้เลยนะคะ ถัก 2ครั้ง แล้วก็ถักโซ่2ครั้งนะคะ แล้วเราก็ ถักลงในช่องเดิมอีก2ครั้ง ตรงนี้ก็คือส่วนมุม ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก หลักละ1ครั้งทั้งแถวนะคะ พอส่วนมุมเราก็จะถักแบบ นี้นะคะ นี่เราก็ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนจบแถวนะคะ ค่ะ พอเราถักแถวนี้เสร็จแล้วนะคะ ถักแถวนี้เสร็จแล้วเรามาจบตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแถวถัดไปเนี่ยเราจะถักแถวสีเขียวตรงนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าระหว่างช่องตรงกลางเนี่ยเราจะเว้น2ช่องนะคะ เว้น2ช่องถัก1ช่อง เว้น2ช่องถัก1ช่อง แต่แต่ละแถวเนี่ยมันจะเหลือเศษประมาณ ถ้ามันเหลือแค่1ช่องก็ไม่เป็นไรนะคะ มันจะเหลือเศษประมาณแถวละ1ช่อง เดี๋ยวเราจะทำตรงช่องสุดท้ายเนี่ยนะคะ ที่เหลือ1ช่อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกัน ตรงนี้นะคะ เมื่อเรา ถักหลักสุดท้ายตรงนี้แล้วนะคะ ให้เรา ถักไปก่อน อีกหลักหนึ่ง นะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มถัก โดยที่ถักในหลักถัดไปนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่3ครั้ง ถัก3ครั้งในช่องนี้นะคะ โซ่ถือเป็น1ครั้ง นี่ครั้งที่2ครั้งที่3นะคะ แล้วก็ถักเราเว้น1ช่องนะคะ มาถักตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นช่วงตรงช่วงมุมแล้วนะคะ ระหว่างกลางนี่มันจะเว้นได้ประมาณ2ช่อง นะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้แล้ว แถวนี้เราไม่ได้ทำตรงช่องนี้นะคะ แต่ว่าเราจะเว้นไว้เหลือไว้ตรงนั้นนะคะ เราจะมาทำเป็นหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็ถักโซ่3ครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็พัน เราก็มาถัก หลักแรก ตรงนี้นะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้มันจะอยู่ตรงมุมพอดี พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะเว้น2ช่องนะคะ แล้วก็มาถักในช่องถัดไป ถักตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็เว้น2ช่องนะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนครบแถวนะคะ แต่อย่าลืมว่าตรงนี้เนี่ยเราจะถักหลักสุดท้ายกับหลักแรกที่เราจะขึ้นมาตรงนี้นะคะ ถ้าแถวไหนเหลือตรงนี้แค่ช่องเดียวก็ เว้นแค่ช่องเดียวนะคะ ค่ะสำหรับแถวสีเขียวเราก็ถักเสร็จแล้วนะคะ ก็คือแถวนี้นะคะ เสร็จแล้วจะเหลืออีก3แถวสุดท้ายนะคะ ที่เราจะถักกับสีน้ำตาลสลับกับสีส้มอีกนี่นะคะ อันนี้เราก็จะถักหลักละ1ครั้ง เหมือนเราจะถักเหมือนแถวเนี้ยนะคะ ก็คือถัก x ไปรอบ ชิ้นงานเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็อย่าลืมเพิ่มนะคะ อันนี้เพิ่ม2ครั้ง นะคะ ตรงนี้นะคะเราอย่าลืมเพิ่ม ตรงนี้เพิ่ม2ครั้ง ตรงนี้เพิ่ม2ครั้งนะคะ แล้วก็แถวสีส้มเรา ตรงที่เพิ่มตรงนี้นะคะ เราจะไม่ถักโซ่ระหว่างขั้นกลางละ เราจะถักไปเลยนะคะ แล้วพอมาเป็นแถวสีส้มปุ๊บ 2ครั้งระหว่างกลางตรงเนี้ย เราก็จะเพิ่ม เป็น2ครั้ง 2ครั้ง แล้วนอกจากนั้นเราก็ถัก1ครั้งทั้งแถวนะคะ แล้วพอแถวสุดท้ายก็เหมือนกันนะคะ 2อันตรงนี้นะคะ ระหว่าง ที่เราเพิ่มตรงเนี้ย เราก็จะถัก2ครั้ง 2ครั้ง เพิ่มขนาดเข้าไปให้มันมีมุมขึ้นไปแบบนี้นะคะ ให้มันใหญ่ขึ้นไปแบบนี้ได้ เดี๋ยวเราจะถักให้ดูก่อนนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเพิ่ม ตรงนี้เราจะถัก 4 ครั้งด้วยกันเลยนะคะ ก็คือเราไม่ต้องทำโซ่แล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ พอเดี๋ยวแถวถัดไป ครั้งที่2ที่3ตรงนี้เราก็จะถักช่องละ2ครั้ง2ครั้งนะคะ เราก็ถักรอบไปตรงนี้ก็ถักแค่ชิ้นเดียวๆต่อไป พอแถวสุดท้ายก็เหมือนกัน ครั้งที่2ที่3ตรงนั้นเราก็จะถัก เนี่ยนะคะ แล้วก็จะถักเนี่ยครั้งที่2ที่3แล้วก็ถักช่องละ2ครั้ง2ครั้ง เนี่ยนะคะ ช่องละ2ครั้ง2ครั้ง พอแถวสุดท้าย พอเราถักตรงนี้2ตรงนี้2ตรงนี้ก็นับเป็น1 2 3 4เงี้ยนะคะ2 3ตรงเนี้ยเราก็ถักช่องละ2ครั้ง2ครั้งนะคะ ทั้ง4มุมนะคะ เราก็จะได้แผ่นชิ้นงานอย่างนี้ออกมานะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ